ว่าเขาโสดแต่ไม่ใช่เขาไม่มีครอบครัวนะคะ ครอบครัวเขาเรียกว่า Furmily นะคะ ครอบครัวของฉันมีน้องมีลูกมีขนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแมวหรือน้องหมาก็ตามนะคะ เชื่อไหมคะว่า Pet Parents ครอบครัวไทยนะคะ ยอมจ่ายหรือลงทุนให้กับลูกของตัวเองนะคะ ถึงปีละ 41,100 บาทโดยเฉลี่ยนะคะ ต่อตัวต่อ 1 ครอบครัวนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็สร้างกฎกติกาใหม่ๆ อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นแล้วจะต้องมาเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันแล้วต้องแต่งงานกันแต่งงานกันแล้วต้องมีลูก มีลูกแล้วต้องอยู่ด้วยกันตลอด บางคนแต่งงานกันนะคะ มีลูกนะคะ และก็หย่ากันนะคะ แต่ยังอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกัน มันมี relationship แบบนี้ บางคนนะคะ ต่างคนต่างมีลูกกันมา แล้วก็มาเจอกัน แล้วก็มาสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกัน มีความสัมพันธ์ใหม่ อาจจะไม่ได้แต่งงาน บางคนก็อาจจะไปแต่งงาน เพราะฉะนั้นใน relationship มิติของ Gen Y มันซับซ้อนมาก และมันเปิดและ open มากเลยค่ะ
เออเขาอยากถามอะไรพี่ไหมสมัยก่อนจะถามเรื่อง benefit ถามเรื่องสวัสดิการทั้งหลายแหละการเติบโตสมัยนี้ค่ะเด็กถามว่าบริษัทพี่มีแยกขยะไหม มีแยกขยะหรือเปล่า attitude และความคิดและการให้ความสำคัญของเขาอะเปลี่ยนไปมากๆเลยคือเด็กสมัยนี้เนี่ยคือเขา concern ว่าบริษัทคุณน่ะรักโลกหรือเปล่าฉันเป็นคนรักโลกถ้าเธอไม่รักโลกเราคนละ attitude กัน
เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ Gen ที่เด็กที่สุดของเราตอนนี้ในวันนี้ นอกจากนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่คิดเนาะแต่ Gen Z ในยุคนี้นะคะ เป็นผู้ที่ลงมือกระทำไม่ว่าเขาต้องการอย่างที่บอกอยากจะเปลี่ยนโลก เขาไม่รอให้คนอื่นเปลี่ยนนะคะ เขาจะเป็นคนแรกที่เปลี่ยนโลกใหม่ด้วยตัวเองนะคะ อยากจะรวยไม่รอให้คนอื่นมา